โครงการรถไฟทางคู่เป็นส่วนหนึ่งของโครงการภายใต้แผนยุทธศาสตร์การพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานด้านคมนาคมขนส่งของไทย พุทธศักราช 2558 ถึง 2565 ที่กระทรวงคมนาคม โดยการรถไฟแห่งประเทศไทย ได้เร่งรัดพัฒนาทางรถไฟทางเดิมและเพิ่มเติมเส้นทางใหม่ ซึ่งได้เริ่มเดินหน้าก่อสร้างรถไฟทางคู่ระยะเร่งด่วน 7 เส้นทาง ระยะทาง 993 กิโลเมตร โดยดำเนินการก่อสร้างแล้วเสร็จจำนวน 2 เส้นทาง ได้แก่ รถไฟทางคู่ ช่วงชุมทางฉะเชิงเทรา ชุมทางคลอง 19 ชุมทางแก่งคอย ระยะทาง 106 กิโลเมตร เปิดให้บริการปี 2562 รถไฟทางคู่ ช่วงชุมทางถนนจิระ ขอนแก่น ระยะทาง 187 กิโลเมตร เปิดให้บริการปี 2563 ส่วนอีก 5 เส้นทางอยู่ระหว่างดำเนินการก่อสร้าง มีรายละเอียดดังนี้ รถไฟทางคู่ ช่วงลพบุรี ปากน้ำโพ ระยะทาง 148 กิโลเมตร แบ่งการก่อสร้างเป็น 2 ส่วน ได้แก่ ส่วนที่ 1 ช่วงบ้านกลับ โคกกระเทียม ทางรถไฟยกระดับ ระยะทางรวมประมาณ 29 กิโลเมตร เริ่มต้นบริเวณสถานีบ้านกลับ สิ้นสุดที่สถานีโคกกระเทียม เป็นการก่อสร้างทางรถไฟสายเลี่ยงเมืองลพบุรี ด้วยความสูงจากระดับพื้นดินถึงสันรางรถไฟประมาณ 10-20 เมตร และจะเริ่มลดระดับลงก่อนเข้าสู่สถานีโคกกระเทียมจังหวัดลพบุรี ปัจจุบันมีความก้าวหน้างานสะสมอยู่ที่ 69.95% ณ วันที่ 15 มีนาคม 2565 ส่วนที่ 2 ช่วงท่าแค ปากน้ำโพ เป็นโครงการทางรถไฟระดับพื้นทั้งหมด ระยะทางรวมประมาณ 116 กิโลเมตร เริ่มต้นบริเวณสถานีท่าแคจังหวัดลพบุรี ก่อสร้างตามแนวเส้นทางรถไฟเดิม สิ้นสุดบริเวณสถานีปากน้ำโพ จังหวัดนครสวรรค์ ปัจจุบันมีความก้าวหน้างานสะสมอยู่ที่ 77.37% ณ วันที่ 15 มีนาคม 2565 สำหรับการก่อสร้างรถไฟทางคู่ช่วงลพบุรี ปากน้ำโพ คาดว่าจะแล้วเสร็จในปี 2566 รถไฟทางคู่ช่วงมาบกระเบา ชุมทางถนนจิระ ระยะทาง 135 กิโลเมตร แบ่งการก่อสร้างเป็น 4 สัญญา ดังนี้ สัญญาที่ 1 ช่วงมาบกระเบา คลองขนานจิต ระยะทางรวมประมาณ 58 กิโลเมตร แบ่งเป็นรถไฟทางคู่ระดับพื้น ระยะทางประมาณ 53 กิโลเมตร และรถไฟทางคู่ยกระดับ ระยะทางประมาณ 5 กิโลเมตร คาดว่าจะดำเนินการแล้วเสร็จเดือนธันวาคม 2565 สัญญาที่ 2 ช่วงคลองขนานจิต ชุมทางถนนจิระ ระยะทางรวมประมาณ 69 กิโลเมตร ปัจจุบันอยู่ระหว่างขั้นตอนเตรียมการประกวดราคา สัญญาที่ 3 งานก่อสร้างอุโมงค์จำนวน 3 อุโมงค์ อุโมงค์ที่ 1 ระยะทาง 5.850 กิโลเมตร รูปแบบอุโมงค์คู่ทางเดี่ยว อุโมงค์ที่ 2 ระยะทาง 260 เมตร ปัจจุบันก่อสร้างพร้อมระบบรางแล้วเสร็จ รูปแบบอุโมงค์เดี่ยวทางคู่ อุโมงค์ที่ 3 ระยะทาง 1.4 กิโลเมตร ปัจจุบันก่อสร้างพร้อมระบบรางแล้วเสร็จ รูปแบบอุโมงค์คู่ทางเดี่ยว ซึ่งงานสัญญาที่ 3 คาดว่าจะแล้วเสร็จในเดือนกันยายน 2565 สัญญาที่ 4 งานระบบอาณัติสัญญาณ ขณะนี้ได้เริ่มดำเนินการก่อสร้างแล้ว รถไฟทางคู่ช่วงนครปฐม หัวหิน แบ่งการก่อสร้างเป็น 2 สัญญา สัญญาที่ 1 ช่วงนครปฐม หนองปลาไหล ระยะทางรวม 93 กิโลเมตร คาดว่าจะแล้วเสร็จในเดือนกันยายน 2565 สัญญาที่ 2 ช่วงหนองปลาไหล หัวหิน ระยะทางรวม 76 กิโลเมตร คาดว่าจะแล้วเสร็จในเดือนกันยายน 2565 รถไฟทางคู่ช่วงหัวหิน ประจวบคีรีขันธ์ ระยะทางรวม 84 กิโลเมตร ปัจจุบันก่อสร้างแล้วเสร็จ รถไฟทางคู่ช่วงประจวบคีรีขันธ์ ชุมพร แบ่งการก่อสร้างออกเป็น 2 สัญญา สัญญาที่ 1 ประจวบคีรีขันธ์ บางสะพานน้อย ระยะทางรวม 88 กิโลเมตร คาดว่าจะแล้วเสร็จภายในปี 2565 สัญญาที่ 2 บางสะพานน้อย ชุมพร ระยะทางรวม 80 กิโลเมตร คาดว่าจะแล้วเสร็จภายในปี 2565 สำหรับการก่อสร้างรถไฟทางคู่ระยะเร่งด่วนทั้ง 5 สายทาง มีกำหนดเปิดให้บริการภายในปี 2565 โดยนายนิรุตมณีพันธ์ ผู้ว่าการรถไฟแห่งประเทศไทยมั่นใจว่า เมื่อโครงการรถไฟทางคู่ระยะเร่งด่วนทั้ง 5 สายทางเปิดให้บริการ จะเพิ่มความสะดวก รวดเร็ว และความปลอดภัยในการเดินทางของประชาชน รวมถึงการขนส่งสินค้า อีกทั้งยังเชื่อมโยงโครงข่ายการคมนาคมพื้นฐานด้านอื่นๆของประเทศได้อย่างมีประสิทธิภาพ